ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร ครับ อาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้เนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าเมืองนอกเมืองนอก
ใช่ถ้าใครทานเมนูนี้ไปนะรับรองได้ว่าใครๆก็จับไม่ทันนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยมันเป็นยังไงอะมันเป็น
จับไม่
เพราะมัน
ยังไง
ได้
ลื่นเหลือเกินฮะ
ไล่ไม่ทันแล้วก็เป็นแบบเมืองนอกมาก
ที่ตอนอยู่ฝรั่งเศสกินตั้งแต่เด็กนะ
ฝรั่งเศส
อ๋อเหรอ
กินตอนที่อยู่ฝรั่งเศสกินตั้งแต่เด็กเลย
เมนูนี้เหรอ
อ๋อในแม่น้ำ
เมนูนี้อยู่ในแม่น้ำแซง
โอ
ในแม่น้ำแซง้
ตาย
เมนูที่จะสอนในวันนี้คือเมนูผัดเผ็ดปลาไหลยอดมะดันนะฮะ
ไม่จริง
<laughs> ยอดมะดันอ่อนเนี่ยนะ
โอ้
ใช่ฮะ
แม่น้ำซันไม่มีอย่างนี้
ไม่มีเหรอฮะ
Excuse me ฝรั่งเศสไม่มีปลาไหลนะ
มี
มีแต่เป็นปลาไหลอีกแบบหนึ่ง
ฝรั่งเศสมีปลาไหลตอนที่เราไปจับกันนะ
ใช่
ตอนไปจับด้วย
ใช่แล้วก็มันจะมีอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าอันนี้มันนำมาเสนออย่างเดียวมันจะมีพัดเพชรตะภาพ
เอาปลาไหลก่อนแล้วกัน
ครับ
วันนี้เราจะมาสอนท่านทำนะครับผัดเผ็ดปลาไหลยอดมะดันอ่อนแหมหน้านี้สบายเลยหน้าฝนมะดงมะดันใช่ไหม
ครับ
ยอดอ่อนมันก็ออกมาแหมไปเห็นเจอปลาไหลฝนมันตกมันก็ จุกจุกจุกมันก็โผล่ขึ้นมาจุกจุกเรียบร้อยโรงเรียนจีนนะสิจะไปเหลือเหรอร้านที่มาสอนท่านในวันนี้ชื่อร้านครัวคันไถเขาเก่งทางด้านนี้จริงๆ
มาแล้ว
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณพิษคุ้มท้วมจากร้านครัวคันไถครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
เฮ้ยพี่สวัสดี
สวัสดีฮะ
เฮ้ยสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีพี่สบายดี
สวัสดีก็สวัสดีครับ
สบายดีพี่ครับสร้อยนี่มันจะหนักไปหรือเปล่าครับ
เฮ้ย
โอ้ดูดิเฮ้ย
พระเป็นพวงเลย
นี่หลวงปู่เอี่ยมนะ
นี่หลวงปู่เอี่ยม
ปู่เอี่ยมวัดตะวันสูงนะ
ขออนุญาตดูทีละองค์เลยครับผม
มีหมดเลย ครับ
ได้
โอ้ทีละองค์นานไปนะ
นี่
เอาห้อยมาห้อยมาห้อยมา
ผมเอาเอานี่เลยผม
นี่
ฮะ
วันนี้ทำอาหารก่อน
ปิดตามีปิดตาด้วย
ฮะ มีหมดเลยครับ
ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดตะวันสูงองค์เป็นล้านอ่ะ
คุณอย่าบังคุณอย่าบังเนี่ย เนี่ยเอาจะไปบอกเขาทำไมเราเอาไปซ่อนก่อนแล้วกันเอาไปซ่อน
โอ้เป็นร้านเดี๋ยวก็โดนหรอก
ไปซ่อนก่อนซ่อนก่อน
บ้านผมก็หมดไปแล้วนะ
เนี่ยหมดไปแล้วหมดไปทั้งบ้านเลยหมดไปทั้งบ้านท่านผู้ชมครับพี่พิษคุ้มท้วมอยู่ที่ร้านครัวคันไถ ร้านครัวคันไถอยู่ตรงไหนพี่
อยู่ถนนราชพฤกษ์ครับ
ถนน
อ๋อ
ครับ
ราชพฤกษ์ตรงซอยท่าอิฐใช่ป่ะ
ฟาที่ครับ
อยู่ที่ซอยท่าอิฐ
ครับใกล้ๆบ้านคนไตรภพอ่ะ
เข้า โอ้ยตายแล้วไม่บอก
อ๋อ เอา
บ้านหลังที่18ของผม
โอ้โห
อยู่แถวนั้นนะครับ
เดี๋ยวแล้วถ้าคนเขาจะไปเขาจะรู้ได้ยังไงร้านอยู่ตรงไหนอะไรยัง
เออ
โอ้ไปง่ายไปทั้งแจ้งวัฒนะก็ได้แล้วลงแจ้งวัฒนะข้าม
ไง
ปากเกร็ด
โอ้โห
เลยลงเบฮอลแลนด์ไปก็ถึงละ
ใช่
แกพูดง่ายเนอะ
ไป
เอาแต่มันไม่ได้ยากจริง
จริงเหรอ
ไม่ยากไม่ยาก
ไอ้ครัวคันไถเข้าไม่ยากจริงเข้าไปได้สบายๆและคนแถวนั้นรู้จักนั้นน่ะ
ครับครับ ครับ
บอกตรงอาหารที่เขาเก่งคืออาหารแนวนี้
ครับ
นะฮะแล้ววันนี้ก็จะมาสอนแนวที่เขาถนัดมากที่สุดพี่ครับตอนที่พี่เป็นปลาไหลเนี่ยพี่เป็น
แนวปอปลา
อ๋อไม่ใช่ พี่เมื่อก่อนพี่เคยเป็นพ่อปลาไหลด้วยเปล่าเคยอะโธ่มาเถียงเด้สมัยก่อนจับไม่ได้ไล่ไม่ทันนะครับ
เคยฮะ
อ๋อ
ขนาดไปกอดผู้หญิงอยู่เมียเห็นนะบอกแกทำไมแกทำอย่างนี้เฮ้ยแกจะบ้าเหรอกอดกันอย่างพี่น้อง
หน้าใสใจซื่อแล้วก็
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วพี่พิษใช่ไหม
ยังเหลือนะ
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่เมียปลูกต้นข่อยเมียก็เอาไปข่อยมาลูด
ใช่ครับ
อ๋อ
รูดปลาไหล
หมดดิ
รูดความลื่นลงหมดเลย
หมด หมดละ
หมดเลยไหม
หมดแล้ว
หมด
เหี่ยวเหี่ยวห้อย
เหี่ยว
เหี่ยวห้อย
เรามาดูกันนะครับว่าเขาทำกันอย่างไรท่านผู้ชมครับจากครัวคันไถครับนี่ครับที่ร้านเนี่ยที่บอกไปไม่ยากไง
มีอยู่ริมน้ำด้วย
แล้วอยู่ริมน้ำเลยอยู่เลยสบายๆ
โอ้
นั่งกันแจมๆมาเอาง่ายๆนั่งกันสบาย happy มีความสุขตรงซอยท่าอิฐถนนราชพฤกษ์เราจะเริ่มต้นทำเครื่องแกงก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะครับเราเริ่มจาก
ครับ
นี่คือ
ข่าครับ
ใส่ข่าลงไป
ครับ
ตามด้วย รากผักชี
ผักชี
และนี่คือ
ตะไคร้
ตะไคร้และนี่คือ
หอมแดง
หอมแดงอ๋อพี่จำได้นะ
ฮะ
แล้วเอาไปไงตำให้เข้ากันแล้วเสร็จใส่อะไร
ตำ ไอ อะไร
กระเทียม
กระเทียม
แล้วก็ ผิวมะกรูด
ผิวมะกรูด
แล้วนี่อะไร
กระชาย
กระชายพี่ยังจำได้ ตำเข้าไป
นั่นใครเป็นคนตามอะครับ
ตำ
แม่ครัว
นั่นละแม่ครัวมือแล้วก็อะไรพริกแห้ง
มือหนึ่งเลย พริก แห้ง
ใส่ลงไป แต่เนี้ย
ทำให้สีมันสวย
นี่เอาให้สวยอย่างนี้เลย
แล้วใส่กะปิ
ตามด้วยกะปิ
มันเป็นของโบราณนะเมื่อสมัย100
ใช่สิ
กว่าปีที่แล้วนะเขาทำกันมา
ใช่ไหมเล่าต้องตำ
ตอนก็ตำปู่ย่าตายายมาใส่เกลือ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือเพื่อให้ละเอียด
ให้มันละเอียด
เกลือนี่จะละเอียดละเอียดอ่อน
แล้วนี่อะไรพี่
ไอ้นี่เดี๋ยวก่อน
ดอกอะไร
ดอก
ดอกอะไร ดอกกะเพรา
ดอก ไม่ใช่
โหระพา
ดอกโหระพา
เอาดอกโหระพาใส่ลงไป
ให้หอม
ให้หอมแล้วก็ตำให้เข้ากันพี่เนี่ยใบข่อยที่เมียพี่ปลูกไว้ใช่ไหม
ใส่จะหอม เนี่ยใช่
ใช่เอามาทำอะไร
มา รูดปลาไหล
โอ้ย
ลูดปลาไหล
รูดปลาไหลแล้วรูดตัวเราเองด้วย
โอ้ยไม่ใช่ลูดปลาไหลอย่างเดียวลูดแต่ปลาไหล ปลาไหลนี่มันมันมากไอ้มันมีเขาเรียกอะไรเมือกมันเยอะ
รูดตัวเราเองอ่ะ เมือกเยอะ
ลวกเลือดลูดให้เสร็จเอาไปล้าง
อ่ะ รูดแล้วก็ผ่าท้อง
อุ้ยผ่าท้องเลยนะ
ผ่าท้องก่อน
ผ่าท้อง
แล้วก็ล้าง
เหรอ
น้ำ
ล้างอะไรขี้ไส้ออกให้หมดหรือเปล่าพี่เอาออกหมดเลยเหรอ
เอาออกหมดเลย ฮะ
หัวมันก็เอาออกนะ
เอาออก
เสร็จแล้วก็จึงเอาไปล้างอีกครั้งท่านผู้ชมในน้ำสารส้ม
ครับ ล้างครั้ง น้ำสารส้ม
ใช่ไหม
ครับ
เอาให้เมือกมันหมดใช่ไหมพี่
ให้เมือกหมดให้เมือกหมด
พี่ถามจริงเวลาลูดใบข่อยไปแล้วเมือกพี่หมดไปเยอะไหม
โอ้
หมดเลย
หมดแล้ว
หมด
ถ้าไม่เหลือแล้วตอนนี้
เหรอแต่
อายุ60 กว่าแล้วถ้าไม่เหลืออะไรแล้ว
แล้วหั่นพอดีคำ
พอดีคำ
เอาไปหั่นพอดีคำ
ฮะ พอดีคำ
หั่นให้มันพอดีคำเราได้ปลาไหลที่สะอาดเอี่ยมเรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
พักไว้คราวนี้ตั้งน้ำให้
พักไว้ ให้เดือด
เดือด
เดือดเลย
เดือดเลยแล้วทำไงพี่
เอาไปลวก
เอาไปลวก เวลาท่านล้างปลาไหลต้องให้มันเลือดหมดด้วยนะท่านผู้ชมไม่ใช่แต่คาวเลือดนะสำคัญมากลวกประมาณ5นาทีนะท่านผู้ชม
ให้หมด ครับครับ
มันได้5นาทีเสร็จแล้วก็จะได้ปลาไหลซึ่งออกมาเป็นอย่างนี้น็อกน้ำเย็นอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะให้มันเย็นๆหน่อยสบายใจของมัน
ครับ ฮะ จะได้กรอบปลาไหลจะได้กรอบ
ใช่ไหมปลาไหลกรอบ
ครับ
แต่นี้ล่ะท่านผู้ชมถ้าอยากให้เผ็ดขึ้นท่านก็เอาลูกโดด
ฮะ ลูกโดด
เอามาตำพอ
ฮะ
หยาบ
หยาบหยาบ
หยาบ
ขี้หนูสวน อ้าว
แล้วก็เอาแล้วท่านผู้ชมตั้งกระทะ
ใส่ เอากะทิใส่
หัวกะทิใส่ลงไป
กะทิใส่ลงไป
เอาแล้วเอา
โอ้เจ็บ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 
เจ็บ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 
กระเด็นกระเด็น
กระเด็น
กระเด็นเดี๋ยวกินแล้วกระเด็นเลยเนี่ยกระเด็น
กระเด็นแล้วเอาให้มันกระเด็นใส่พริกลงไปแล้วใส่เครื่องแกง
ใส่เครื่องแกง
ใส่เข้าไปผัดให้มันหอมไหม
ผัด ให้หอมให้มันแตกเลย
ให้มันแตกเลย
แล้วใส่น้ำมัน
น้ำมันพืช
พืชลงไปหน่อย
ใส่ลงไปหน่อย
ให้มันมันเยิ้ม
ให้มันเยิ้ม
โอ้ตอนนี้เนี่ยมามันเริ่มขึ้นแล้วไหม
มันแล้วมาแล้วมันแล้วแล้วนี่อะไร
นี่กระชายใส่กระชายลงไปหน่อย
กระชาย ซอยใส่ลงไปแล้วนี่อะไร
มาใบมะนาวอ่อน
ใบมะดันอ่อนใส่ลงไป
ใส่ เนี่ยเอามา
หอมขึ้นไหมตอนนี้หอมไหม
หอมโอ้โหหอมแล้ว
พอหอมใส่อะไรใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาปรุงรสด้วยอะไรอีก
นี่น้ำปลา น้ำปลา ปรุงรสด้วย
น้ำตาลทรายจำไม่ได้แล้ว
น้ำตาลทรายหน่อย
ใส่น้ำตาลทรายลงไปเสร็จเรียบร้อยตามด้วย
เนี่ย
ปลาไหลใส่ลงไป
ปลาไหลใส่ โอ้
ผัดหูอะไรเล่า หูอะไร
อร่อยแซ่บ
อร่อยเหรอ
กระเด็นกระเด็น
กระเด็น
กระเด็น
แล้วนี่อะไรอ่ะ
นี่เอา
ใบมะกรูดฝอยใส่ลงไป
ใบมะกรูดฝอยใส่แล้วก็โหระพาใส่
โหระพาใส่ลงไป
โอ้โหเนี่ยจ
โอ้จบหรือเปล่า
บเลย
จบเลย เป็นอันเสร็จสิ้นผัดเผ็ดปลาไหลยอดมะดันอ่อนครับ
เนี่ย
เจ็บไม่เจ็บอ่ะ
เจ็บ
เจ็บ
กระเด็น
กระเด็น
กระเด็นแล้วโหไม่มีใครทำได้หรอก
เหรอจริงป่ะ
จริงจริงฮะ
เฮ้ย
โอ้ขอโทษนะ
อะไรจะมาขอโทษทำไม
ไม่คือเขาขอโทษเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กระเด็นกระเด็น
กระเด็นกระเด็นโหกระเด็น
คือเมื่อกี้ที่พี่เขาพูดกระเด็นกระเด็นมาไงกระเด็น
ก็ได้ อ๋อน้ำลายมาเลย
มันเข้าปากไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็บอกตรงเลยของพี่อร่อยดี
อร่อย
หยอกไม่มีหรอกไม่มีหรอก
นี่เมื่อกี้พระท่านสอนมาให้ตัวนะโอ้อร่อยอร่อยนะ
นี่เอาไปช่อย อร่อยดิกระเด็น
กระเด็นกระเด็นแล้วเนี่ย นี่ร้านนี้กระเด็นหมด
กระเด็นหมด
กระเด็น
กระเด็นหมดเอางี้ก่อนเดี๋ยวก่อนจะกระเด็นเรามาดูกันก่อนว่าปลาไหลพี่เลือกไงปลาไหลอะไร
ปลาไหลต้องเป็นปลาไหลนา
ปลาไหลนา
ปลาไหลนาแล้วตัวเหลืองปลาไหลนาจะตัวเหลือง
เอา
ไหนจับปลาไหลได้ดิ
จับสิ จับสิปลาไหลอะ
ไม่กล้าครับกลัว
มือมันตึง
มันคล้ายๆงู
วันนี้มือมันตึง
ไอ้นี่
โอ้แต่อร่อยนะ
ถ้ามุดเป็นอร่อยป่ะ
กินแล้วคึกด้วย
เหรอเป็นปลาไหล
ฮะ
ปลา
นา
พี่จับได้พี่จับได้
ไหลนากินแล้วคึกคึก สู้
เฮ้ยขี้มันยังดิ้น
เหรอ
สู้
เหรอ
ดิ้นอะไรแล้วมันตายแล้ว
สู้
อ๋อมันสู้เลยเหรอ
บ้าเหรอ
ทั้งออมเธอทั้งพี่วัดทั้งพี่อ้อแหละ
เหรอ ใจพี่
นะถ้า
เฮ้ย มันดิ้นจริงๆมันดิ้น
อะไรอ่ะ ไม่ดิ้น พูดเป็นเล่นนะพี่มันเป็นเหรอพี่เป็นเหรอ
ก็เมื่อกี้ไม่ใช่มันเป็นไอ้นี่เป็นนะเด้เป็นเด้
นั่นเป็น นะ
บ้าพี่เป็นเหรอ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
นี่เขาเพิ่งเอามาเขา
ไม่เป็นตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ทำตายแล้วแต่ว่าเขาเพิ่งเอามา
ตายแล้ว
ไม่ใช่เขาต้องเล่าให้ฟังก่อนว่ากล้ามเนื้อของสัตว์ประเภทนี้มันจะยังทำงานอยู่
เอาไว้ดิโอ๊ย
อันนั้นไงนั่นไง
จะไปเล่นทำไมล่ะ
อันนี้เรารู้แล้ว
มันตายแล้ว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 
ปลาไหลนะครับมันเป็นปลาไหลซึ่งใช้ปลาไหลนา
ปลาไหลนา เนื้อมันจะบอกได้เลยว่ากล้ามเนื้อหรือว่าอะไรมันจะแข็ง
แน่น
นั่นแหละแล้วก็
แรง
แน่นแน่น
ที่สำคัญคือต้องไม่ตัวใหญ่นะ
ไม่หยุดใหญ่มากไม่ได้
ตัวใหญ่
ไม่อร่อย
ใหญ่มากไปทำห่อหมก
จริงๆนะใหญ่มากไม่อร่อยต้องตัวขนาดนี้ส่วนเครื่องทั้งหมดท่านผู้ชมเห็นแล้วผมคิดว่าไม่มีตรงไหนวุ่นวายและยุ่งยากเลยตอนนี้ถึงตอนสำคัญของพวกผมแล้ว
ใช่ใช่
ไม่ใช่พวกผมครับพี่สองคนครับ
อ๋อเหรออ๋อคุณสองคนไม่กินเหรอ
ไป เดี๋ยวผมไปเป็นเพื่อน
เอาไปเป็นเพื่อนไปเป็นเพื่อนพี่พิษไปเป็นเพื่อนพี่พิษ
ไปคุณพี่ไป
โอ้โหคุณผู้ชมครับ
โอ้โหเนี่ย
เป็นวันแรกที่เป็นการชิมอาหารที่แบบ
เหลือสองคน
รู้สึกว่า
ไม่เคยกิน
สง่ามาก
สง่ามาก
พี่
สง่า
ตะคริวกินต้นขา
ไม่มันตายแล้วมันตายแล้วแต่มันจะเด้ง
พวกนี้กลัวอะไรก็ไม่รู้ปอดไม่เข้าเรื่องเลย
ตายแล้วตายก่อนหน้านี้
อร่อยนะตายก่อนนะเนี่ย
นี่ ผมทำอะไรให้ดูไหมอะไรดูไหมดูนี่นะดูนี่นะ
ไม่เอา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 
เอาไหม
พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ชิม
ไม่เอาอย่า
ไม่ต้อง
เวลาเราจะหมดเวลาเราจะหมด
มือละ มือละมือละกินไป
นี่เลยครับ นี่ครับเนี่ย ปลาไหลเนี่ยถ้าคนกินไม่เป็นก็ไม่รู้จะพูดไงนะแต่ถ้าคนกินเป็นก็จะบอกเลยว่ามันเป็นปลาที่อร่อยมาก
นั่น
เฮ้ยจริงเหรอ
อร่อยฮะอร่อยมาก
มันอร่อยจริงๆท่านผู้ชม
ปลาไหลเดี๋ยวนี้อันนี้ถามเป็นความรู้จริงๆไม่ได้แกล้งถามอันนี้มัน
ครับ
แต่มันต้องคายอยู่ดีนะเพราะว่า
ธรรมชาติ
ธรรมชาติฮะเขาจะ
มันมีมาก
มีก้างมีก้าง
เกิดมา ใต้ท้องดินเขาจะอยู่กับดินกินกับ
นะฮะ
อร่อย
ดินกินกับอะไรเงี้ย
อ๋อ
อร่อยอร่อยอร่อย
มีฟาร์มเลี้ยงไหม
มันมีกลิ่นคาวไหมครับอา
ไม่มี
ไม่มีเลยไม่มีเขาทำมาดีแล้ว
ถ้าทำเป็นนะไม่มีนะ
ใช่ฮะ
ถ้าทำไม่เป็นมันจะคาว
ข้าว
โหอร่อยเนี่ย
แต่ว่าถ้าทำเป็นเนี่ยโอเคเลย
ข้าวสวยร้อนๆนะ
อย่างพี่อ่ะเมื่อก่อนอย่างพี่พิษเนี่ยเมื่อก่อนพี่พิษก็มีกลิ่นคาวเลือดเต็มตัวเลย
ปลาพริก อร่อย
โดนไปข่อยลูด
มา
โดนไปข่อยลูด
คุณพี่ กลับมากลั
ตั้งแต่
บ
พี่พิษโดนลูดด้วยใบข่อย หมดไม่มีเหลือเลยตอนนี้หมดเด้
หมดแล้ว เมียรุ่นหมด
อะไรของพี่อ่ะ
ไม่ หนูอยาก
พี่
รู้ว่าพี่วัดอ่ะได้แต่แกล้งคนอื่นเขาแล้ว อะไรอ่ะหนูบอกว่าพี่เคยเห็นขาไหม อะไรขาก็กลัวกัน
ไอ้นู่นก็กลัวไอ้นู่นก็กลัวมายืนใกล้ๆพี่พิษมายืน
เนี่ยเขา
ได้
ใกล้ๆผม
ลง
ท่านผู้ชมลองมาทำเมนูนี้อร่อยจริงๆแล้ววิธีการทำเนี่ยนี่พอทีเถอะ <laughs> วิธีการนี้เมนูในการทำของพี่พิษเนี่ยเขา โบราณแล้วก็เด็ดขาดอร่อยจริงๆผมไม่ได้พูดเล่นสุดๆเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่พิษขอขอบคุณร้านครัวคันไถถนนราชพฤกษ์ซอยท่าอิฐขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดใครก็ตามที่ชอบปลาไหลหน้านี้นะโอ้โหจริง
ต้องหา
แต่ว่าถ้ามุดว่าปลาไหลหนุ่มๆก็มาทางด้านนี้ นี่แต่ว่าถ้าท่านชอบปลาไหลแก่ทางด้านนี้นะ แต่ว่าถ้าท่านชอบปลาไหลกำลังเหมาะกำลังเหมาะ โอ้โห ฮะทำไมหัวเราะอะไร
ชอบใจ
อ๋อชอบใจ
เขาก็ชอบเขาก็ชอบ
มาห
หัวเราะเยอะไปแล้ว
ัวเราะย่อเราอ่ะ ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
มาจังหวัดลำพูนไม่กินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยทรงเครื่องโบราณที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยเวียงยองถือว่าผิด
ของพวกผมจานนี้นะดูนะแล้วดูของเขานะดู ท่านผู้ชมดูดิ
นี่อันนี้ของคุณโก๊ะตี๋คุณโกติ
ของคุณโกติอ่ะไก่ย่างกะลาครับ ต้องกินกับส้มตำถึงจะอร่อยนะฮะ
อนุญาตนะครับ เขาทำได้ดีมากเพราะว่าหัวปลีเนี่ยไม่ดำ นะครับปกติเนี่ยหัวปลีเนี่ยถ้าทำไม่ดีเนี่ย
ทำไม่เป็น
โดนลมโดนน้ำก็ดำแต่อันนี้ไม่ดำไม่ดำใช่ไหมไม่ดำได้
กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง